สวัสดีค่ะ มื้อนี้ไปโยไปนามาค่ะ อันนี้ผักขมค่ะ ไปนามาก็จะมาปลูกผักขาค่ะ ปลูกสวนน้อยอยู่บ้านค่ะพอได้กิน อันนี้ผักหวานบ้านค่ะ ผักหวานบ้านเอาไว้ลวกไว้อ่อมค่ะ อันนี้ผักขม ผักขมใหญ่ค่ะ ไว้อ่อมก็ได้ลวกก็ได้ค่ะ แซ่บประโยชน์หลายๆค่ะ อันนี้ก็เพราใหญ่ค่ะ กะเพราใหญ่ อันนี้ต้นหมากสมซอยค่ะ สมซอยบ่ได้ปลูกค่ะมันเกิดเอง อันนี้กะเพราน้อยค่ะกะเพราขาว ปลูกเผือกนำค่ะ ปลูกกะเพราค่ะ มีกะเพราใหญ่ค่ะ แต่ว่าแมงกินเนาะ ปลูกบักฮุ่งก็บ่งามค่ะกูดหมด เอาอิหยังแก้ เพิ่นว่าเอาเกลือใส่ว่าซั้น เอาเกลือใส่โคนมันว่าซั้นใส่เหง้ามัน เอาใส่แล้วก็บ่เซาคือเก่าค่ะเป็นคือเก่า อันนี้ลำไย ลำไยกับผักหวานค่ะ ลำไยเป็นพี่เลี้ยงผักหวานค่ะ ผักหวานกำลังปลงยอดค่ะบ่ทันได้ต้นใหญ่ดอก ซื้อต้นมาปลูกแต่โดนโดนพู้นค่ะหัวก็สิใหญ่ ต้นน้อยน้อย เอามาปลูก อันนี้เผือกค่ะ เขือเทศค่ะ หัวกระปลูกค่ะ มะฮุง <laughs> มะฮุงก็บ่งามค่ะ บ่มีหน่วยสูงขึ้นสูงขึ้น อันนี้หัวก็ปลูกตะไคร้ค่ะ เพิ่นบ่ให้ออกนอกบ้านเลยเอาตะไคร้มาปลูกค่ะ ตะไคร้อยู่นามาปลูกข่านำค่ะ ปลูกตะไคร้ปลูกข่าไว้กินค่ะ กักตุนว่าซั่นเพิ่นว่า บ่ให้ออกนอกบ้านปลูกจะได้กินยามใดบุ อันนี้ปลูกผักขาค่ะ ตัดตัดเรามาฝังโลดค่ะนี่ แล้วก็รดน้ำทุกมื้อค่ะ รดน้ำซุมื้อซุมื้อก็ติดค่ะ มีต้นกล้วยอยู่สามต้นค่ะ โหระพาค่ะ แต่บ่ทันงาม นี่ก็เผือก อะโวคาโดค่ะ ใหญ่บ่บุ ปลูกบักนาวนำค่ะ ตัดยอดมาซำค่ะ แล้วเอามาปลูก หน่วยดกดกต้นใหญ่เขา หัวกะปลูกค่ะ ต้นกล้วย อันนี้ทูนค่ะ ทูนกินกับตำบักหุ่งค่ะ คั้นส้มก็ได้เด้อค่ะเด้อ คั้นส้มแซ่บแซ่บ ปลูกข่าป่านำค่ะ แต่บ่งาม บักหุ่งค่ะ ปลูกข้างบ้านเนื้อที่น้อยค่ะ ออกไปไสบ่ได้ค่ะ ต้องเฝ้าบ้านค่ะ ย้าน โรคก็หลายเนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อ กินผักหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ